วันที่ 21 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องสงขลาลากูน่าคิงเอ ชั้น 2 โรงแรมสงขลาลากูน่าแอนด์สปา ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ได้มีการจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ PT Maxnitron Series 2025 ครั้งที่ 3 ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15-19 ตุลาคม 2568 โดยมีนายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายสุพิษ พิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายวันชัย ปริญญาสิริ นายกเทศมนตรีนครสงขลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายในงานแถลงข่าวได้รับเกียรติจาก นายฉลอง ติรไตรภูสิทธิ์ และคุณศิลป์ ธีระนิติ คณะกรรมการการจัดการแข่งขันร่วมแถลงแนวคิด ทิศทางและความพร้อมของการแข่งขันในปีนี้ ซึ่งนับเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันที่จังหวัดสงขลา ซึ่งจะมีนักแข่งขันจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ก็ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 3 นะฮะที่จะมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแบบ street circuit ที่สงขลานะฮะโดยใช้ชื่อว่าสงขลากรังปรี นะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ผมคิดว่าจะยิ่งใหญ่กว่า 2 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกิจกรรมเองนะครับในเรื่องของหลายๆอย่างในเรื่องของนักแข่งเองในเรื่องของทีมแข่งที่เข้ามานะครับปีแรกกับปีที่ผ่านมาแน่นอนว่านักแข่งชอบมากกับสนามสงขลาปีนี้เขา request มามากๆเลยว่าอยากจะมาแข่งเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะการแข่งขันอย่างเดียว เขาชอบในเรื่องของบรรยากาศชอบของในเรื่องของเขาเรียกอะไรทัศนวิสัยหรือบรรยากาศริมทะเลที่สวยงามของหาดสมิหลานะครับอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคนสงขลาน่ารักนะเขามีความเป็นกันเองนะครับกับนักแข่งทุกๆคนถึงแม้ว่านักแข่งคนนั้นจะไม่ชนะนะฮะเข้า ตำแหน่งที่ไม่ดีเขาก็ตบมือให้นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งสะท้อนนะฮะทำให้นักแข่งอยากจะมาที่นี่ซึ่งจะไม่เหมือนกับสนามแข่งที่อื่น นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับก็เลยย้ำว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ 3 ที่เราจัดนะฮะแน่นอนว่าความยิ่งใหญ่อย่างที่ผมเรียนนะว่า เราจัดเองเราก็ต้องการให้มันใหญ่ขึ้นในทุกๆปีให้มันประสบความสำเร็จขึ้นในทุกๆปีมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็เลยอยากจะเชิญชวน พี่น้องนะฮะทุกๆที่ที่อยู่ในประเทศไทยทุกๆที่ที่อยู่ใน จังหวัดอื่นๆนะครับ ให้เข้ามาร่วมชมการแข่งขันนะสงขลากรังปรีในปีนี้ซึ่งจะจัดวันที่ 16 ถึง 19 ตุลานะครับ ย้ำนะฮะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นฟรีนะฮะ จะมาบอกว่าคุณนุบอกต้องมีค่าเข้านู่นนี่จัดที่นั่งให้ได้ไม่มีฮะอันนี้กล้าการันตีได้ไม่มีนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าจะมาต้องรีบมาเพราะว่าโรงแรมน่าจะใกล้เต็มแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะอยากเชิญชวนนะฮะ ทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะโดยเฉพาะชาวมาเลสิงคโปร์ เพื่อนบ้านเรานะ CRMV ต่างๆนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนมานะครับ อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่ง และผมคิดว่าเป็นการจัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแบบ street circuit น่าจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะพร้อมกับเราได้รับพระราชทานถ้วยของพระเทพ3ถ้วย ไม่มีรายการไหนได้นะฮะ นะครับครับขอบคุณครับ
ปี 2025 นี้นะครับเราเองในฐานะผู้จัดเนี่ยก็มีความพร้อมนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างปีแรกก็เราก็ได้นำข้อผิดพลาดนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยมาพัฒนานะครับ แล้วเราก็มั่นใจว่าสำหรับปีนี้เราจะทำได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ทั้งในเรื่องของ Facility ต่างๆ หรือในเรื่องของกฎการแข่งขันและความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่สนใจนะครับและผู้ที่เข้าชมเนี่ยก็จะได้รับทั้งในเรื่องของ กลิ่นอายความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็ความสนุกสนานนะครับสำหรับท่านที่มาแล้วนะครับ อย่าคิดว่ามาปีนี้ก็เหมือนปีที่แล้วไม่ใช่นะครับ รายการของเราเนี่ยเราไม่ชอบอะไรที่เหมือนเดิม เราต้องการสร้างมิติใหม่ ๆ ในทุกๆ ปี เพราะฉะนั้นมาแล้วมาอีกได้เพราะ จริงๆ แล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า Street Circuit เนี่ยมันตื่นเต้นอยู่ละด้วยที่ว่าลักษณะของสนามการแข่งขันเนี่ยมันไม่มี run off area ก็คือถ้าคุณพลาดเนี่ยคือคุณชนเลย อันนั้นคือความตื่นเต้นที่มันมีอยู่แล้วนะครับในสนาม Street Circuit และต้องเรียนว่าสนามสงขลาของเราเนี่ยปีนี้เรายังวิ่งลายเดิม แต่ความตื่นเต้นของมันก็มีอยู่ เช่นในเรื่องของเส้นทางตรงที่ยาวที่สุดในเอเชีย 1 กิโลเนี่ยรถรุ่นใหญ่ที่สุดทำความเร็วมากกว่า 250 นะครับ ก่อนที่จะเบรกก่อนถึงโค้งแค่ระยะ 100 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความตื่นเต้นและเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของสนามสงขลาที่ไม่มีที่ไหนแน่นอนครับ
โอเค
ของรายละเอียดต่างๆ หรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมี สร้างความชัดเจนมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเรื่องในช่องทางสื่อออนไลน์ของทาง PT Maxnitron Racing Series ของเรานะครับ ก็ยังไงก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ที่ชอบชื่นชอบรถยนต์นะครับ หรือผู้ที่ชื่นชอบการแข่งขันกีฬา มอเตอร์สปอร์ตนะครับเข้ามารับชมกันที่สนาม PT สงขลากรังด์ปรีในวันที่ 16-19 ตุลาคมนะครับ ขอบคุณครับ
ความ